มานีรอพ่อ พ่อรอมานี มานีรอแม่ แม่รอมานี มานี รอ พ่อ
มานีร
รอพ่อแม่
อ
พ่อแม่รอมานี มานีรอพ่อแม่ พอพามอมาพามา นี มา มา
มาหา
หาหมอ มานีรอพ่อ
กว่าจะผ่าน โอ้ย
พ่อรอมานี มานีรอแม่ แม่รอมานี มานี มานีรอพ่อแม่ พ่อแม่รอมานี มานีรอพ่อแม่
พา
พามา
นี
นี มาหาหมอ
เก่งมากเริ่ม
ก็เอาเกาเตาเอาเตา
เอาตัดโฆษณา
ทอ อะไรไหนวะเนี่ย ทอเอา
ทอเท่า
เทา งอเอาเงาอเอาเอารอเอาเรา สอเอาเสาหอเอาเหาขอเอาขวาว ขอเอามานี
เก่งมาก
มานีมีแม่ แม่มานีแก่มานีดูแลแม่แก่แก่แม่แก่แก่มีมานีมาดูแลหมีหนออูหนูวออีหวี
หมออี
หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมออาหมาสะกดว่าหมออาหมา หมออาหมา หมออีหมีหนออูหนู
แข็งแรงค่ะ
วออีหวี
ยกด้วยยกขวดดิ ฟิวตีนร่างกายแข็งแรงค่ะ